สบายแล้วเนาะชาลอต โล่งแล้วเนาะ
กูไม่ชอบ
วันนี้ชาลอตไม่โดนบ้างหรอ
กูไม่ได้หรอกเสื้อลายหมาที่หมด
ชาลอตไม่โดนบ้างหรอวันนี้
ทำไมหรอเราอยากให้คนอื่นเดินเหมือนเราบ้างเหรอ
ใช่ไม่โดนบ้างหรอ
อ๋อนี่เอา
ไม่ยอมหรอกผมจะให้ผมใส่เสื้อส้มอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ขาว
หน้าตาเรามันดูแบบเป็นคนที่ความรัก
ได้ครับเปลี่ยนชุด
จริงเหรอ
ตอนนี้มิวโดน
มีอะไร ไลฟ์อยู่หรือเปล่า
อ่ะ มนต์รักลูกทุ่งเวอร์ชัน2023
ส่ง
567
567
จะ24
ชาลอตก่อนเมื่อกี้ฟังเพลงแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
วันนี้ได้
ฟังหนูร้องเพลงเหรอ
ฟังสิ
ก็บอกแล้วว่าร้องเพลงได้
เพราะด้วย
ไม่ธรรมดา
แล้วแต่คนจะชื่นชอบแนวไหนละกัน
เพราะคุณมิว train เหรอคะ train คุณชาลอตเหรอคะแบบร้องได้
ไม่ปากสั่น
ไม่นะคะไม่แต่ก็เหมือนตอนร้องด้วยกันเขาก็มีการส่งอารมณ์ให้เราแบบว่าเข้ากับ inner กับเพลงได้อะไรอย่างเงี้ย
หลายๆคนก็ตกใจที่โอป้าอย่างพี่มิวมาร้องลูกทุ่ง
โอป้าเหรอคะ
ไม่รู้โอป้า
เราก็หลอกค่าแรงมากเลย เราหลอกค่าแรงมาก
แต่คิดว่าเห็นบ่อยแล้วแต่เรามาพลิกเป็นแบบลูกทุ่งเลยอะไรเงี้ย
ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งแล้วกันที่รับเรื่องนี้ครับผมเพราะว่ายังไม่เคยมีโอกาสได้ร้องเพลงลูกทุ่งเลยแล้วตัวเรื่องนี้เนี่ยตัวละครทั้ง ได้ลองใช้ชีวิตแบบความเป็นไทยๆแล้วก็รวมทั้งได้ร้องเพลงลูกทุ่งหลายเพลงด้วยก็เลยรู้สึกว่าก็เป็นโอกาสที่ดีครับผมแล้วก็ได้เล่นกับชาลอตด้วยไง
ได้ข่าวตอนแรกจะไม่รับ
ใครบอก ต้องอันนี้คือ
อันนี้ตลกตลกตลกเรื่องตลกตลก
ยอมรับ ยอมรับเลยว่าพอรู้ว่าชาลอตจะได้มาเล่นนะครับ ก็บอกเลยว่าถ้าชาลอตยังไม่เซ็นสัญญาผมก็จะไม่เซ็นเหมือนกัน
นี่ก็เลยบอกว่าฝั่งเราก็เลยบอกว่าถ้าฝั่งนี้ไม่เซ็นเราก็ไม่เซ็น
ใช่สรุปก็ไม่มีใครเซ็นสักที
อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่แบบต้องรอแต่ละคนเซ็นเพื่อจะรับเรื่องนี้ใช่ไหม
คนอื่นเขาจะโกรธเราปะเนี่ย ก็คือเหมือนประมาณว่าก่อนวัน fitting อะครับผมก็ตกคุยกันตกลงเลยว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะเซ็นทั้งคู่นะแล้วก็มา fitting ด้วยกัน
อย่างปีอย่าง2567มันจะแตกต่างจากเวอร์ชันที่ผ่านมายังไงบ้าง
ชาลอต
ถ้าดูจาก teaser ก็จะเห็นว่าจะมีความแบบแสบๆซนๆแล้วก็มีความแข็งแกร่งไม่ได้อ่อนแอไม่ได้อ่อนไหวคือสู้แบบเพื่อตัวเองแล้วก็สู้เพื่อคนที่เรารักได้อะไรเงี้ยถ้าเป็นเวอร์ชันก่อนๆก็จะเป็นแบบว่าแนวยอมคนยอมใส่ใจแต่คืออันนี้คือเราไม่ยอมก็จะเป็นแบบแปลกใหม่ฉีกออกมาจากเวอร์ชันเก่าๆ
พวกเรา
ยากขนาดไหนเพราะว่ามันเป็นละครเรื่องแรกของชาลอตด้วย
<laughs>
หนูไม่ได้มองว่ามันยากแต่หนูมองว่าแอบกดดันตรงที่ว่า จะทำยังไงให้คนแบบว่าติดตามเรื่อยๆ เพราะว่าเวอร์ชันก่อนๆเขาก็ทำไว้ดีมากก็คือเราต้องทำให้แบบเท่ามาตรฐานหรือไม่ก็แบบดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่งมั่นใจว่า ต้องดีเรื่องนี้ต้องดีแล้วก็นักแสดงก็คงจะเขาเรียกว่าได้เห็นศักยภาพนักแสดงทุกคนมากขึ้น แล้วก็จะมีโอกาสต่างๆ มากมายที่จะเข้ามาในอนาคตค่ะ
แต่ละคนมีความกดดันไหมครับเพราะละครมนต์รักลูกทุ่งเป็นละครอมตะที่เวอร์ชันแต่ละเวอร์ชันแบบทำไว้ดีมากอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็อย่างที่ชาลอตได้พูดไว้เลยครับผมเพราะว่ามีทุกเวอร์ชันคือปังหมดเลยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราต้องทำยังไงดีนะให้มีทั้งความแตกต่างแล้วก็ได้ความปังแบบเขาด้วยก็เลยไปศึกษาแบบไปนั่งย้อนดูว่าแต่ละเวอร์ชันพี่ตัวเล่นเป็นยังไงพี่ป๋อเล่นเป็นยังไงพี่ปอเล่นเป็นยังไงบ้างแล้วเราก็เอามาประยุกต์ใช้ของเราว่าถ้าการแสดงในปัจจุบันแล้วก็การถ่ายทอดในปัจจุบันเป็นยังไงเราก็ลองแบบลองถ่ายทำแบบนั้นมา
แล้วอย่างเรากับคิมม่อนเองล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ก็อย่างที่บอกไปครับเราทั้ง 4 คนส่วนใหญ่เราก็จะไปทำการบ้านในเวอร์ชันเก่าๆก่อนนะครับก่อนที่จะอ่านบทกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็ ประมวลออกมาให้มันเป็นเวอร์ชัน2567 ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับเพราะว่า ด้วยความที่มนต์รักลูกทุ่งในเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยมันก็จะมีความคลาสสิกมีความย้อนยุคแล้วก็เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในปีปีนั้นนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย 2567 ก็อย่างที่บอกไปมันอยู่ในยุคปัจจุบันมันอยู่ในยุคโซเชียลมันอยู่ในยุคที่มีเทคโนโลยีต่างๆเข้ามามีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามาอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องเอาทุกอย่างมาผสมกันแล้วก็ถามว่ากดดันไหมก็กดดันอยู่แล้วเนาะเราทุกคนกดดันอยู่แล้วครับเพราะว่าเวอร์ชันเก่ามันเป็น ละครในดวงใจของคน ของชาวไทยอยู่แล้วการที่เราได้รับบทบาทกันทั้ง4คนรวมถึงนักแสดงคนอื่นด้วยเนี่ยผมก็รู้สึกว่ากดดันแต่ว่าก็สู้ครับ
อย่างตัวละครแว่นเนี่ยก็คือเป็นตัวสีสันของเรื่องที่หลายคนก็จับตา
ครับ เวลาเล่าให้ใครฟังนะครับคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาเนี่ยเขาบอกอุ้ยตัวละครแว่นเนี่ยตัวนี้ชอบมากเลยนะมันสนุกมากมันตลกมากอะไรอย่างเงี้ย
เป็นตัวช่วย
ยิ่งฟังแล้วก็ยิ่งกดดันเพราะว่าเราเองเราก็ไม่ได้เป็นตลกจ๋าขนาดแบบ
เป็นตัวช่วย ใช่
ยุคเก่าๆนะครับ
จริงเหรอ
ใช่
ตลกจ๋า
ก็ไม่จ๋าไงเป็นตลกแห่ไม่ได้ตลกจ๋าใช่
แต่ตลก อ๋อ
เออเออเอาเถอะ
นั่นแหละก็เลยกดดันนิดหน่อยแต่ก็ทำการบ้านหนักครับสำหรับเรื่องนี้แล้วก็ทางผู้กำกับก็ให้ผ่านเราก็เชื่อว่าน่าจะผ่านสายตาคนดูแล้วคนดูน่าจะชอบครับ
อ่ะภูผาค่ะสำหรับน้องเปาเอง
ก็จริงๆแล้วเป็นคนที่แบบชื่นชอบเพลงลูกทุ่งอยู่แล้วใช่ไหมคะเอามาร้องแบบว่า แต่ดนตรีเนี่ยจะแตกต่างกับเวอร์ชันแรกๆเลยใช่ค่ะซึ่งประทับใจแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับพวกพี่ๆแล้วก็ชาล็อต คือแบบ เขาระดับซุปตาร์เนาะทำตัวไม่ถูกจริงๆพี่มิวเหมือนกันหนูทำตัวไม่ถูกแต่แบบชอบมากอยากมาร่วมงานกับทุกคน
ทำตัวไม่ถูกทำหน้าไง
เฮ้อะไร
เปา แต่หลายๆคนคิดว่าหนูว่าอย่างลูกทุ่งหนูถนัดอยู่แล้วเรื่องการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สบายเลยเหรอครับสำหรับในการ
จริง ๆ แล้วการร้องเพลงสบายมากค่ะ แต่แบบการแสดงก็คือครั้งแรกในชีวิตเลย
จริงเออ
สำเนียงของเรามีผลด้วยไหม
เรื่องแรก มีผลนิดหน่อยค่ะพี่
แต่ใต้
แต่แบบมันเริ่มปรับดีขึ้นแล้ว ดีขึ้นเรื่อยๆ ใช่ค่ะ
อย่างในเรื่อง
แต่ผมมารู้สึกว่าสำเนียงที่เป็นอย่างเงี้ยทำให้ตัวละครเขาน่ารัก
เป็นเสน่ห์
มีเสน่ห์
มากๆเลย
ใช่ไหมเออใช่
ครับจริงดูจริงใจ
เป็นเอกลักษณ์
อย่างเราต้องไปเจอภูผาเวอร์ชันก่อนด้วยอย่างที่
พี่ตอบแม่ตอบ
เรา ได้ไปขอคำปรึกษาหรือยังไงไหมเขาก็ตกใจแบบภูผาในเวอร์ชันนี้ของเราเหมือนกัน
คือแม่บอกว่าแม่ขายตะขาบผิดคนแม่มาขายให้หนูแทน
ใช่ ใช่ให้เธอ แต่ฉันเนี่ยเป็นทองกวาวแทนไง เรียบร้อยเกิน
ก็เลยอยากถามพอทองกวาวมาสู้คนแล้วบุปผาในเวอร์ชันที่แล้วมันสู้คนแต่เวอร์ชันนี้คือ
ต้องยังไง
อ่อนแอมากให้ทองกวาว
เป็นตัวคอยกลาย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่น
เป็นตัวคอยห้ามไปซะอีกครับ
ใน
ห้ามมากกว่า
part ที่ทองกวาวแบบอ่อนแออะไรเงี้ยบุปผาจะเข้มแข็งคือสู้ให้เพื่อนอะไรเงี้ยใน
รักเพื่อนค่ะเท่ากับชีวิตตัวเอง
ใช่คือยอมไฟให้แต่บางทีเราแบบไม่ต้องเดี๋ยวไฟเองอะไรแบบมันก็มีก็สลับกันไปค่ะ
แต่พอมาดูมิกซี่คนดูสนิทกันมากเลยเนอะ
สนิทกันครับ
คือ สนิท
สนิท
ดูสายตาเลยครับ
ทำไมตอบไม่เต็มปาก
เลิกลักไม่สนิทเพราะว่าความประทับใจก็คือว่าด้วยความที่เหมือนไม่รู้ว่าจะไม่ได้ว่าเจอครั้งแรกหรือเปล่าแต่ว่าพี่มิวบอกว่าเอ้ยเรามาสร้างกลุ่มไลน์กันไหมหนูก็แบบเฮ้ยระดับซุปตาชวนพวกเรามาสร้างกลุ่มไลน์อะไรอย่าง
สนิทสนิท โอ้
เฮ้ยเราก็ถ่อมตัวกันไปเราก็ซุปตา
เงี้ย
ใช่ผมว่าสรุปแล้วเราสนิทกันเพราะว่าเราทุกคนน่ะไปช่วยชาลอตเช็ดบ้านตอนนี้
ไม่
<laughs> บ้านยังมีบ้านฝุ่นเต็มไป
เอ้ ย
จริงๆแล้วใช่ถูกต้องจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์คือชาลอตเขาซื้อบ้านใหม่แล้วเขาซื้อบ้านของที่เป็นบ้านตัวอย่างไม่งั้น
หมดเลย
ฝุ่นจะเยอะมากเพราะว่าเป็นบ้านสร้างหลังแรกในโครงการครับพวกเราก็ไปช่วยกันเช็ดฝุ่นเฮ้ยพี่มิวเขามีการซื้อของขวัญต้อนรับบ้านด้วยนะ
ใช่
เออ
ไปเปิดบ้านครับผมแต่ยังไม่ big clean อะไรเลย
แล้วตอนนั้นเขาชวนให้ไป ทำไปแบบไปกินข้าวหรือปาร์ตี้
ไปทำความสะอาดบ้าน
ไปกินข้าวไปเฮฮาเมามอยอะไรอย่างเงี้
แต่ว่า อ๋อแต่เราไปทำความสะอาดให้เขา
ย
เฮฮาแต่คือโต๊ะจานทุกอย่างมีฝุ่น
คือ
<laughs> ทุกคนก็เลยมาช่วยล้างจาน
คลีนแล้วแต่ว่าด้วยความที่ว่าข้าง
นี่กินแล้วเหรอ
นอกบ้านเขายังแบบก่อสร้างอยู่มันก็อาจจะมีเข้ามาอะไร
อ่า
ก็เลยเป็นการให้เราสนิทกันยิ่งขึ้น
ใช่ด้วยการ
ใช่ครับ
ทำความสะอาดบ้านด้วยกัน
ด้วยการไปแค่ฝุ่นบ้านเพื่อน
แฟนคลับของชาลอตน่าจะอิจฉาผมที่ผมมีแต้มบุญได้เช็ดฝุ่นจากบ้านชาลอตนะ
แหม ให้พูดไหมล่ะ
เอ
ครับ
ใช่
ติดต่อได้นะฮะผมมี
อ
ดีใจมาก
ถุงเท้าที่ดำและใช้ไม่ได้อยู่เป็นฝุ่นจากบ้านชาลอตนะครับประมูลได้
เอ้
ขอบคุณ
ย
เรื่องราวดี
พอแล้วเขิน
เรื่องราวดี
แล้วใน part ของร้องเพลงอ่ะมันจะแค่ไหนในเรื่องจะมีเยอะแค่ไหน
ให้กดดันไหมกดดัน
หนูอะ
ทั้งหมดเนี่ยสิทั้งเรื่องอ่ะ
อ๋อ คือจริงๆตอนแรกอะหนูไม่กดดันอะไรเลยตั้งแต่ได้รับรู้ว่าเฮ้ยได้เล่นเรื่องนี้นะรู้สึกเฮ้ยดีใจมากเป็นเรื่องในแบบเขาเรียกว่าเรื่องในความทรงจำของทุกคนอะไรอย่างเงี้ยตำนานเนี่ยเราก็เลยแบบเฮ้ยดีใจอยากเล่นนู่นนี่นั่นแล้วพอแบบว่าคนถามว่าพี่ๆจะถามกดดันไหมกดดันไหมทุกรอบจนหนูแบบ
อ่ะกดดันก็ได้
กดดันก็ได้อะไรเงี้ยกดดันก็ได้ใช่ว่าเป็นละครเพลงด้วยคือหนูมองแค่ว่าโอเคมันคือละครที่หนูได้โอกาสมาเล่นเป็นทองกวาวก็แค่ทำให้ทองกวาวเวอร์ชันเนี้ยเป็นที่น่าจับตามองแล้วก็แบบว่าให้คนเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงจริงๆระหว่างเวอร์ชันเก่ากับเวอร์ชันใหม่ส่วนเรื่องร้องเพลงเนี่ย
ก็มันเป็นละครเพลงไง
<laughs> หนูไม่ได้ถนัดร้องเพลงลูกทุ่ง แล้วก็ไม่ถนัดร้องเพลงด้วย
ด้วย
กลายเป็นว่าพอสองอย่างมารวมกันปุ๊บ ก็อย่างที่เห็นมันก็ได้เท่านี้แหละค่ะ
เฮ้ยดีดีดีมากเลยพร้อมมากเลย
มันก็ได้มันก็แบบก็
ฉีดยาเปล่าคิมมอน
<laughs> มันชอบฉีดยา
<laughs> เยอะฉีดยา
ก็ดีหมายถึงว่าหนู
พร้อมมาก
เออ
ก็สำหรับหนูอะหนูพอใจแต่ถ้าคนอื่นไม่พอใจหนูก็ไม่รู้
เออแต่ว่าเราก็ทำเต็มที่ในเวอร์ชันของ
<laughs> แต่หนูพอใจใช่
เต็มที่แล้ว
เรา
ใช่เต็มที่เลยก็มีเปาคอยแบก
เนาะ
มีเปาคอยแบกอยู่
คนอื่น แล้วคนอื่นมีปัญหาเรื่องร้องเพลงไหมหรือว่า มีใส่ไปด้วย
มัน